เป็นการจัดงานนะคะ Moment of Hope นะคะ ก็เป็น charity ของเรานะคะ
จ้ะ
ที่มอบเงินระดมทุนให้กับทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ เพื่อเอ่อช่วยคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้ว คนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยเนี่ยมีถึง ห้าแสน คนเลยนะคะ ที่เขาไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนไม่มีเอ่อที่จะเข้าถึงการศึกษาโรงพยาบาลได้ แล้วก็วันนี้เราก็เจาะจงเรื่องนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใจบุญวันนี้วันเดียวก็ได้ สองล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้กิจกรรมในงานมีอะไรบ้างนะครับพี่
ค่ะกิจกรรมก็มีภาพวาดของครูปานนะคะสองรูปนะคะมาร่วมเอ่อเป็น silent auction นะคะเป็น auction แบบที่ไม่ออกเสียงแบบเงียบๆก็จะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนได้
อืม
ภาพวาดอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ นอกจากมาเป็นกระบอกเสียงแล้วให้คนรู้จักทาง ยู เอ็น มากขึ้นแล้ว น้องทั้งสองคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
เออ
จริงๆเรามีเป้า
อุ้ย love มากจริงๆเป็นน้องรักเลย น้องรักมากๆเลย รักมากๆเลยทั้งสองคน แล้วก็เป็นน้องที่ใจบุญมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มาช่วยเราระดมทุนด้วยค่ะ
จริงๆทุนเราต้องมีเป้าหมายไหมว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพอในการช่วยเหลือ support ด้านต่างๆเออ
จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีกำหนดว่าควรจะเท่าไหร่แต่ว่า คืออย่างตัวริต้าก็เป็นคนเล็กๆกันนะคะ ที่ทำเองได้อย่างงานนี้ริต้าจัดขึ้นมาเองก็ริต้าคิดว่าเราค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่างวันนี้เราก็ดีใจมากที่ได้ สอง ล้านบาทนะคะ แต่ว่าการการทำบุญมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย น่าจะรู้อยู่แล้วที่มีคนพลัดถิ่นเยอะมากๆ มีไม่ว่าจะเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ว่าจะเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องน้ำท่วมมันมีเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
อืม ค่ะ
ที่คนเขาเป็นเด็กกำพร้าที่เขาไม่ได้มีแม้พ่อแม่ไม่มีแม้แต่อาหารทานไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยจริง ๆเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มาก ๆ ที่ให้ความสนใจกับทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยที่มาช่วยในวันนี้ด้วยค่ะ
แอนเห็นความตั้งใจของพี่ต้าเรารู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ประทับใจมากเลยค่ะ เราก็เห็นพี่ริต้าเป็นไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจให้แอนตั้งแต่ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วยิ่งได้มารู้จักมากขึ้นเราก็ได้มารู้จักโครงการที่พี่ริต้าแบบสนับสนุนนานมาแล้วก็ทำให้แอนอยากลุกขึ้นมาทำด้วยด้วยที่แอนมี
เออ ค่ะ อ่า อืม อืมอืมอืม
little steps ของแอนแล้ว
จ้ะ
มันสร้างแรงบันดาลใจว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุดเล็ก
เล็ก
เล็กๆค่ะ
น้อยสู่ความยิ่งใหญ่ ถ้าเรามาร่วมมือทำด้วยกันเราก็ทำได้
ๆค่ะเออได้เองวันนี้ก็แบบว่าได้มาร่วมยินดีกับพี่ด้านะเอ้ยยินดีกับพี่พี่ต้านะ
เนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่วิลิต้า give speech ในในห้องแล้วเราเห็นแบบ
ค่ะ
passion ที่เขาทำมาจริงๆ
เออ
แล้วก็ทาง
ค่ะ
ยู เอ็น บอกว่าพี่ลิต้าไปเคาะประตูเองเลยบอกว่าอยากทำใช่ไหม
<laughs>
ใช่
คะ
เออ
ค่ะ
ก็ถือว่าแบบมาจากใจจริงๆเลยค่ะ
ค่ะเออพี่ต้าเล็งเห็นอะไรถึงโครงการนี้คะถึงแบบได้เลือกจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือริต้าว่าเราคือ จริงๆไม่ว่าจะการทำบุญอะไรก็ตามนะคะลิต้าว่ามันสำคัญมากคือลิต้าไม่ได้ช่วยแค่ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะลิต้าช่วยมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยลิต้าช่วยผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วก็ คนปัญญาอ่อนไทยด้วยนะคะแต่ว่าคือลิต้าว่าการทำบุญแบบมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะทำบุญกับใครก็ตามนะคะลิต้าเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยมันเราเรามีวันนี้แล้วลิต้ารู้สึกว่าคุณพ่อสอนลิต้ามาตั้งแต่เด็กเลยว่าอย่าลืมนะวันที่คุณมีแล้วอย่าลืมที่จะช่วยคนข้างๆอย่าลืมที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเขาไม่มีเหมือนเราการให้โอกาสเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะลิต้าก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้วเราอยากที่จะให้โอกาสคนอื่นๆบ้างเพราะว่า ไม่มีใครรู้เลยนะคะโอกาสเล็กๆที่เราให้มันอาจจะมีผลกระทบยิ่งใหญ่มากกับคนคนนั้นลิต้าก็เลยอยากจะทำเท่าที่เราทำได้เล็กๆของเราค่ะอยากจะทำบุญต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดีใจที่มีน้องๆมีพี่ๆมามาช่วยร่วมบุญกับเรา
อืม
ค่ะอย่างวัน
ด้วยค่ะ
อย่างอย่าง
นี้สองล้านนะคะแล้วมันมันจะต้องไป
วันนี้สองล้านแต่ว่ายังไปต่อนะคะก็วันนี้วันเดียวก็สองล้านแต่ว่ายังไม่ได้หยุดนะคะคือมันยัง
ต้องไปต่อใช่ไหมคะ ค่ะ
movement อยู่ค่ะลิต้าก็จัดงานเล็กๆเองจริงๆวันนี้เราลิต้าจัดงานแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นเองแล้วห้องเล็กมากเลยต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ไม่สามารถเข้ามาในห้องกับเราได้เพราะห้องเล็กจริงๆค่ะ
อ่า ลอง ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตเราก็อาจจะแบบขยายโครงการนี้ให้คนได้แบบมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันเยอะขึ้นใช่ไหม
อย่าง หรือทำด้านอื่นๆด้วยอย่างนี้มีมีโอกาสไหมคะ
ลิต้ายังไม่ได้วางแผนอกข้างหน้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะก็
อืม
ก็ค่อยๆทำไปเท่าที่เราทำได้ดีกว่าเท่าที่เราทำไหว
เป็นเออ แต่ถ้าเกิดคนสนใจจะจะร่วมบุญในตรงเนี้ยค่ะพี่ริต้ามันต้องต้องต้องไปยังไงคะ
ก็มีรายละเอียดอยู่นะคะจริงๆก็มีรายละเอียดอยู่ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเข้าไปดูในเอ่อ Instagram เขาก็มีก็มีมีให้ดูหลากหลายช่องทางหรือว่าดูจากเดี๋ยวลิต้าจะโพสต์รูปนะคะก็ฝากเข้าไปดูในนั้นแล้วก็อยากจะสามารถร่วมบริจาคกับเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อย่างแอน เราเป็นนางงามเนาะเราจะใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการช่วยเหลือโครงการนี้ยังไงบ้างอ่า
ค่ะก็แม่แอนแอนเชื่อว่าถ้าเราเป็นนางงามหรือว่าเราเป็นดาราหรืออะไรก็ตามนะคะ เรามีแพลตฟอร์มของเราเองที่เรา spread message ได้ให้คนรอบข้างเรา เราไม่ต้องมี follower เยอะ แต่ว่าขอให้เรา influence แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนลุกขึ้นมาทำเอง ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เรามีแพลตฟอร์มของเราก็ให้แฟนคลับทุกคนหรือว่าคนที่ติดตามเราจากประเทศอื่นด้วย เห็นว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าช่วย raise awareness สำหรับหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในในโลกของเรา มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง แล้วก็เราค่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ แต่ว่าเราเหมือนที่แอนได้พูด เราเปลี่ยนเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวันไม่ได้ แต่เราต้องร่วมมือมาทำด้วยกัน
อืม
จ้ะอ่ะโอเคขอบคุณครับ
อแมนด้าพร้อมค่ะวันนี้มาร่วมงานการกุศลกับพี่ริต้าเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ดีใจมากค่ะ จริงๆ พี่ลิพี่ลิต้าทักมาเองเลย วันนี้มาร่วมงานการกุศลกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ
ค่ะ
ก็คือมาช่วยผู้ลี้ภัยที่เหมือนเขาไม่มีบัตรไม่มีไม่ไม่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังเขาพูดนะคะ เหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนเลยมั้งคะ
อ่า
ก็คือมันขึ้นสูงขึ้นทุกปีก็เลยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมาช่วยกันค่ะ เท่าที่จะทำได้
อแมนด้ามองไว้ว่าอยากช่วยเรื่องยังไงได้บ้างช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะคะ ก็อาจจะช่วยเรื่องของบางคนที่เขาเขาไม่มีบัตรประชาชน เราอาจจะเริ่มต้นจากประเทศของเราก็ได้ เอาประเทศไทยนี่แหละ ช่วยคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชน เพราะว่าเวลาจะไปเรียน เวลาจะไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีใบอะ
อ่า
แล้วซึ่งเด็กบางคนเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้มีโอกาส พ่อแม่เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทำที่ไหน หรือว่าเขาเขาไม่มีบัตรของเขาเองด้วยซ้ำก็เลยมาช่วยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะว่าน้องๆที่เกิดมาเขาจะได้มีโอกาสไปโรงเรียนกันค่ะ จะได้มีการศึกษา
อืม
เป็นโครงการดีๆที่ได้เข้าร่วมเนาะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงก็คือ
เรื่องของเรา
เรื่องของเราบ้าง
สา
ขอถามเรื่องซิงเกิลหน่อยลูก
เปิดตัวเปิดตัวจะเดบิวต์มาพักหนึ่งแล้วนะ
เปิดตัวไปแล้ว
แม่ใจเย็นสิถ่ายเน้นถ่ายละครให้จบช่วงนี้เออกำลังจะปิดกล้องค่ะ
เราอ่ะ อ่ะ อ๋อ เออ
เดบิวต์มาตอนนี้ก็ฟังมันมีเพลงจะจบเพลงแล้วก็เหลือแบบ Final Touch Up แล้วก็เออเข้าไปในห้องอัด
เออ ก็แสดงว่าได้ได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
detail มาหมดเรียบร้อยแล
ได้ detail มาแล้ว
้ว
ซึ่งแน่นอน
spoil spoil ได้ไหมว่าจะแบบแนวไหนความแบบความอแมนด้าจะต้องเป็นยังไง
ความปังอะความปังจะเป็นยังไงคะเพลงนี้
เออ
แม่ว่าความอแมนด้ามันต้องเป็นแบบไหนคะ
ก็ปีนเปิดตัวด้วยการปีนเสานะลูก
อ่า
pole dance น่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอคะอ๋ออีกแล้วไม่หรอกก็คงจะแบบ
เออ เออ
feel เปรี้ยวๆ สนุกสนุกค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอรอฟังกัน สนุกแน่นอน
ก็คือจะเป็นออกแบบว่าสดใสหน่อยเหรอหรือว่ายังไงหรือ
สดเซ็กซี่เซ็กซี
อ่
เออ่
dance
าแอบแซบนิดนึง
dance เลยใช่ไหมคะ
แซ่บนิดนึง
ไม่ให้พี่กระเทยผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
เออ
อันนี้คือ dance เลยใช่ไหม
ก็ไม่อยากสร้างความคาดหวังให้
<laughs> แล้วมันจะมีแบบท่าคันๆอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้ากันขัน
ท่าคันท่าที่แบบว่าพี่กระเทยแบบว้าวมันจะเออให้มันสมเราอย่างเงี้ย
เออต้องเป็น
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดท่าแต่ว่าถ้าชงมาขนาดนี้ก็อาจจะต้องมีแล้วล่ะ
เอ
อาจจะต้องสักนิดนึง
ค่ะ
อ
เนาะเออ
ให้พี่กระเทยได้เต้นตามกันเนาะ
เนาะ
เออจริง
อ๋อจะไปจะไป create ท่านี้สำหรับพี่กระเทยเลยเหรอ
ก็ไม่ติดค่ะ
ๆลอง
เพราะเราก็ลูกสาวเหมือน
อ๋อ
เออ
กัน
คาดว่า
ต้องการ
อ่ะแต่ว่าเป็นการมาทำเพลงมันรู้สึกไงบ้างแบบว่าเออได้แบบเปลี่ยนอีกบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอีกบทหนึ่งชอบค่ะก็เหมือนเหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ๆ
อืมเออ
แล้วก็ได้ได้เห็นถึงว่ามันต้องใช้มันยากแค่ไหนอะเวลาใช่เวลาศิลปินคนหนึ่งจะออกเพลงมากว่าเขาจะทำ
จ้ะ เออ เออ
เอ็ม วี ทำนู่นทำนี่คือทุกอย่างมัน
ค่ะเออ
มันยากแล้วมันเยอะเราก็เลยเหมือนแบบโอเคให้ค่า
เออ แต่กลายเป็นว่าแมนด้าค่อยๆปล่อยของเนาะจากนางงามปล่อยฝีมือการแสดงเอาร้องเพลงได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครบเครื่องครบเครื่อง
มีอะไรซ่อนอีกไหมคะ
มีอะไรอีกป่ะคะ
อ่า
<laughs> อ่ะหลายคนแซวว่าเขา
เป็นนักข่าวดีกว่า
เออ แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้
ระวังระวังให้ดีนะคะ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้พวกพี่ยืนตรงไหน
เออ เว้นที่พวกพี่ยืนบ้าง
อ่าอันนี้จริงๆอะไรจริงๆเวลาแบบเออหลายคนตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับอแมนด้าในความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พวกพี่ไม่มีมง
มีหลายเวอร์ชันอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันให้คนตะลึงอ่ะ
อืม เออมีหลายเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็สบายกับตัวเองเหมือนกัน
เอา
<laughs> มัน challenge เหรอลูกอะไรยัง
เอา
เอา
ไงเออ
ก็ทำทำเรื่อยๆค่ะชอบค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วชอบมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบใช้ชีวิตกับการทำงานที่ตื่นมาแล้วอยากไปทำงานอ่ะเออแค่นั้นเลย
อืม เออ อืม อย่างตอนที่เขายื่นโจทย์ร้องเพลงมาอย่างเงี้ยได้คิดว่าเฮ้ยฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยมีความคิดแบบนี้ไหมตอนแรกหรือชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับทุกคนเลยค่ะชอบแบบร้องเพลงในห้องน้ำใดๆเออ
อ่า
เออแล้วก็ เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะ ได้นะออกซิงเกิลไหม รู้ไหมคะใครช็อกสุด
ใครคะ
ใครคะ
พ่อ
เออพ่อบอกว่ายังไง
<laughs> ทำไมพ่อว่าไง
พ่อบอกว่า พ่อมองหน้าพ่อก็
เหรอได้
ไม่เคยคิดเลย ก็เลยบอกพ่อรอฟังนะ
เอ
อ่าอ่า
แสดงว่าแบบว่าโอโอกาสมาแล้วคว้าไว้
อ
ใช
ก่อนอย่างนี้ป่ะ
่ค่ะใช่
เออ
แล้วเมื่อไหร่นะ
แล้วจริงๆเราแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันไหนเป็นนางงามเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง
ชอบหมดทุก part แต่ว่าณตอนนี้ชอบเป็นนักแสดง
ที่สุดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะใช่เพราะว่าตอนที่เป็นนางงามเราเหมือน
อืม
represent ตัวเองเราต้องขายตัวเองคนต้อง
เออ
จ้ะ
มองเราแต่นักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
ค่ะ
ค่อยๆมาบอกว่าชอบไหม
เออแล้วว่าแต่จะได้เห็นเมื่อไหร่นะไอ้ที่ทำไปแล้วทำอยู่
อ่า
เพลง
ใกล้ละ
อ๋อ
อ่า
ไม่ไม่เกิดไม่พ้นเดือนนี้เดือนหน้าเหรอ เอา โอเคไม่รู้จริง
แต่ปีนี้แน่นอนใช่ไหม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูนะ
ใกล้แล้วค่ะ
ๆเออใกล้แล้วเขาบอกว่าใกล้
เออ
เมื่อไหร่ได้เห็นเอง
อ่าส่วนการแสดงปีนี้มีอะไรให้เราได้ดูบ้าง
เออ
ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายเรื่องยี่หว่าดาตังอยู่ค่ะก็น่าจะออนปีหน้าแหละเดี๋ยวเรา
ค่ะ เออปล่อยของไงเรื่องนี้ปล่อยของยังไง เพราะเรื่องที่แล้วก็ปล่อยมาสุด
เฮ้ยเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นคนดีแล้วเอ
เออ
อ
เออ
ได้เป็นคนดีสักที
ร้องไห้พอๆเลย
เนอร้องไห้
ได้เป็นคนดีนะ
เล่นเป็นคนดี
พูดเหมือนที่ผ่านมา ร้ายซะแบบกลัวจะเป็นคนดีไม่
เออเจอ
ไม่ไม่มันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมั้ง
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหมแบบว่าหลายคนแบบเรื่องที่เราปล่อยของไปซะจนแบบคนแบบอินอ่ะเออ
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหม ติดตานะคนติดตา
เลยเหรอคะ
อ่า
เออ
เจ๊เฟรมเหรอ
อ่า
ใช่เจ๊เฟรมเขาแบบเอาเขาแรงไง
เจฟเฟมันแรงอ่ะคนแรง
เจ๊เฟรมเล่นสนุกมากเลยนะเออก็
เออ
หนูว่ามันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทมากกว่าคือถ้าเราทำได้ดีคนก็น่าจะอินตามบทแล้วค่ะอืมเพราะมันคน
อืม ค่ะ เออเออเออแต่ก็กลับมา ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นนางเอกคนก็ยังคิดว่าน่าจะเอาคนเขาเรียกว่าอะไรคนน่ายังเชื่ออยู่
คิดว่าเดี๋ยวเรารู้กัน
อแมนด้าเป็นคนดีนะคะอแมนด้าเป็นคน
นั่นเป็นคนดี
เออ
ดีนะ
ค่ะ
มีกี่เรื่องคะตอนนี้ละคร
เออ
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เรื่องนึงค่ะ
อื
เออ
ม
คนดีที่มีหัวใจ
แล้ว
คนนี้ที่มีหัวใจ
พองโตไหมคะ
ไม่เลย
จริงเหรอสวยขนาดเราอแมนด้าเอาจริง
โอ้ย
นี่พูดจริง
มันแปลกๆนะ
มันเหงาเลยเหรอ
ๆนี่พูดนี่พูดจริง
ยังไงพูดแล้วเศร้านะ
มันเหงาเลยเหรอรีวิว
เออ
ๆมัน
ความ
มันไม่เหงา มันไม่เหงา
อ่าอ่า
อ๋อมันไม่ถึงขนาดเหงา
มันไม่เหงา แต่ว่าตอนที่ตอนที่เหมือนแบบประกาศตัวไปว่าเอ้ยโสด
ว่า
อ่
นะ
อ่าอ่า
า
คิดในใจมันต้องมีมาบ้างแหละ
อ่าอ่า
เออ
เออ
คือก็คือคาดหวัง
เราก็มีมงเนาะ
แล้ว
ประกาศไปขนาดนี้
เออ
เออ
มันต้องมีมาบ้างแหละดี
แล้ว
แล้ว
เออ
อง ดี เอ็ม
ผล
เออ
ผลประกอบการคือ
เงียบ
อ่ะ
เงียบ
ศูนย์เหรอ
เออ
โสด นี่ก็เอ๊ะทำไมอ่ะหรือว่าเราเสียงดังเกินมันทำไมอ่ะคนกลัวหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เหงา
เออ
แล้วแล้วมันมันคิดเล่นๆมาเอ๊ะเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไมผลประกอบการมันแย่
แล้ว เออ
เราประกาศแรงไป
เออ
หรือเราเป็นคนตลก
เราไม่ค่อยสวยเออ
เออ สวยมักนก
ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าตลกมักได้นะ
ไง เออ
แต่หนูมาสองอย่าง
เราก็ต้องสวยเราต้อง
อ้าว
หนูมาสองทั้งสวยทั้งตลกไง
เออ
อ่ะไม่ตลกแล้ว
เออ อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าจริงๆแบบจริงๆพร้อมเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่ได้อยากไปเร่งไปรีบเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคุณแม่แม่มันก็
เออ
มันจอยอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอ่ะ
อุ้ย แต่หนุ่มๆในวงการเขาก็ โหวตอแมนด้าเยอะอยู่นะคะ
ใคร
เอ้ย
เออขายขนมจีบได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขายขนมจีบอย่างเงี้ย
เออ
ได้สิคะ
เออหรือว่าเราแบบหน้าหน้าปิดโอกาสคน
ไม่ได้ปิดนะเอาดีๆใช่
หรอ เวลาคนเข้ามาแบบสวัสดีครับอะไรเรายิ้มไหม
ทำหน้าไง อ๋อทำหน้าอย่างนี้จริงเหรอทำหน้าอย่างนี้จริงหรือเปล่า
จริง
เออ เออ
เออ
ตัวเล็กเลยเออ
เออ เออสเปคต้องยังไงสเปคเราเออ
ขำแรงสิ
สเปคเรา
สเปค
ไทยบ้านแดด
เออไทยอังกฤษไทยฝรั่ง
ลูกครึ่งยังไง
เออยังไง
ได้หมด
ได้หมด
เออ
ได้หมดเพราะว่าหาหาคนที่แบบคุยด้วยแล้วสนุกอะค่ะเป็นคนที่แบบหาคนที่คุยด้วยแล้วจอยเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าชอบแบบหล่อๆเลยคือ พอแก่ไปมัน
ก็คือหล่อแล้วคุยไม่สนุกงี้
เออมันไม่ เออมันก็ไม่ได้เออต้องแบบคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ค่ะแบบเป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนร่วมคิดอะไรแบบนี้
จะเจอไหมแบบนั้น
ก็ยังไม่เจอไง
ไหว้ไหมคะไหว้ไหมเขาไปต่อ
อะไรนะคะ
ไหว้ขอพร
คิวพระแม่รัศมีกันเลยไหว้ไหมเราขอคู่ขออะไรเงี้ย
เราก็เราก็ไปบ่อยนะแต่ประเด็นคือทุกครั้งที่ไปอะค่ะก่อนที่จะเลิกกันไม่เคยขอเรื่องแบบคู่เลย
เออ
เออ
เป็นคนที่ไม่เคยไปที่ไหนแล้วขอเรื่องคู่เลยก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะ
หรือต้อง
หรือว่าจะต้องกลับไปเพราะว่าปกติก็ขอเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างนี้อาจจะต้องกลับไปแล้ว
เออ ขอสักหน่อย
ตอนตอนนี้ถึงจุดที่ต้อง
อันนี้ก็คือซ่อมแซมไปแล้ว
ยังค่ะยังค่ะอันนี้ที่แอนเพิ่งลงไปใน
กำลัง
ไอ จี ของ Little Steps ประมาณ
อืมอื ม
ไม่ถึงเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็พยายามคุยกับหลายๆคนอยู่ใช่
ก็มาร่วมบุญกับแอน
ใช้
ใช
ได้
ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการซ่อมแซมครั้งนี้
่ค่ะ ตอนนี้เท่าที่แอนรู้นะคะ เหมือนเขาขอประมาณแค่หนึ่งแสนบาท
อ่า
แต่ว่าอันนี้สำหรับเพดาน เขาต้องการแบบพัดลม เขาต้องการเอ่อ space ใน classroom มากกว่านั้น เพราะว่าเห็นเขาเอาเอ่อป ห้า กับป หก เรียนด้วยกันป สาม ป สี่ เรียนด้วยกัน ซึ่ง education ของของเด็กๆ ไม่ควรที่จะมี limit แบบนั้น เราควรที่จะมี space มีที่ให้เขาได้เรียนรู้มากขึ้นในใน level ของเขาเองค่ะ
อันนี้จำชื่อโรงเรียนได้ไหมลูก
จำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็น
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน
ภาษาใช่ดูรายละเอียดในในไอ
Instagram
จี ของ little steps dot th ได้เลยค่ะ
อันเนี้ยงานงานแบบเนี้ยค่ะเราต้องเราอยากจะทำให้เป็นงานหลักของเราอย่างหนึ่งด้วยหรือเปล่าควบคู่กันไปกับการ
เออ การช่วย
อยากค่ะอยากค่ะจริงๆ
ช่วยสังคม
อ่า
แอนเป็นแอนชอบทำการกุศลตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วก็คุณแม่บอกให้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีเท่ากับเราแล้วก็ให้ให้เรื่อยๆใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เราเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วก็ความสุขที่เราสร้างให้เขากับอะไรเล็กน้อยกับสิ่งที่เราทำมันก็สร้างความสุขให้เราด้วยแล้วแอนอยากให้คนที่ติดตามแอนหรือว่าคนที่ไปร่วมทำบุญกับแอนเห็นว่ามันเปลี่ยนชีวิตของคนมากขนาดไหนแล้วก็ให้เขาทัชเท่าที่แอนได้เหมือนกันนะคะ
อืม แสดงว่าโปรเจกต์อนาคตก็จะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอนก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะถ้าถ้าคนอยากติดตามก็ติดตามได้ถ้าไม่ไม่ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้อยากบังคับใคร
ตอนนี้ passion เราในชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ที่ตรงไหนเธอ
แล้ว
ในวงการบันเทิง
ค่ะ
การกุศล
เรามุ่งไปทางไหนเป็นหลักหรือว่าให้น้ำหนักยังไงบ้าง
เออแล้วมันไปทางไหนเป็นหลัก
จริงๆแอนคิดว่าทุกอย่างมันลิงก์ด้วยกันค่ะแอนแอน
อ่า
love มี passion ในทำการกุศลแต่ว่าแอนก็ต้องทำงานเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้น้องๆด้วยใช่ค่ะก็อยู่แบบ hand in hand ด้วยกันค่ะแอนยังรักสิ่งที่แอนทำแล้วก็หวังว่าจะได้ไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างโครงการช่วยสังคมพวกเนี้ยแอนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเราสนใจเราเลือกที่เราสนใจใช่ไหมว่าเราวันนี้เราอยากช่วยอันนี้ต่อไปเราอยากจะช่วยด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจริงๆเราช่วยทุกคนพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องบางครั้งเราต้องเลือกด้วยแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคนกลุ่มนี้สำคัญมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแค่อาจจะดูในเรื่องของเวลาหรือว่าความสามารถของเรามันมันเหมาะกับที่เขาต้องการหรือเปล่าอืม
แล้วงานในวงการบันเทิงล่ะคะเรามีวางเป้าหมายให้ตัวเองไหมเราจะไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนใจค่ะถ้ามีโอกาสยินดีที่จะรับค่ะถ้ามีซีรีส์หรือหนังหรืออะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วอย่าง รุ่นน้องอย่างเงี้ยเราต้องเข้าไปช่วย
ค่ะ
train ไหมอย่างปีนี้ได้น้องโอปอลมาเนาะเออเราเรา
ค่ะ
ก่อนจะไปเม็กซิโก
ต้องมีแบบ ไปไกด์แนวทาง
อ่าเราต้อง
ให้น้องไหมเพราะเราก็ผ่านดงละตินมาแล้วเรียบร้อย <laughs> เออ
<laughs> ใช่ค่ะจริงๆถ้าถ้ามีอะไรที่อยากให้ปรึกษาหรือว่าอยากได้ advice อะไรแอนยินดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าแอนเชื่อว่าทางกองแบบ train น้องหนักมากๆเพราะว่าเราก็ไปเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วก็น้องมีเทรนเนอร์กับคุณครูที่สอนที่ดีมากๆอยู่อยู่แล้วค่ะ
เออ แล้วในในโฟกัสเราตอนเนี้ยตัวแทนของเราที่ได้มา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับแอนนะคะแอนเชื่อว่าน้องคือเป็นเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองแล้วอยากให้เขาหาจุดเด่นของเขาให้ทุกคนเห็นว่านี่คือโอปอลสุจตา Hello โอปอล
เออ เออ
I am here ใช่ไหมคะก็อยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไม่อยากให้เขาไปฟังคอมเมนต์หรือไปอ่านว่าใครไม่
อ๋อ
คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้
happy เรื่องอะไรใช่เพราะว่าจะมีคนแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคน happy อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทำอะไรที่ทำให้เรา happy เองแล้วก็สิ่งที่เรารัก passion ของเรามันก็จะออกมาในออร่าของเรา
เพราะสิ่งที่น้องโดนก็จะแบบอ่ะ energy drop บ้างแหละ
ค่ะ
ง่วงบ้างแหละหลับบ้างแหละอะไรเงี้ยคือเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง
แอนก็โดน
เหมือนกันค่ะแอนก็โดนค่ะ แต่ว่าแอนเลือกที่จะไม่พัง เพราะว่าบางครั้งมันเป็น personality ของเรา แล้วอาจจะแบบโอเคหาจุดปรับที่จะแบบ เข้ากับความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้ The real you เขาก็จะ เห็นอยู่แล้ว
จริงๆในมุมมุมมองแอนนะคะเป็นนางงามต้องดีดไหมต้อง energy แบบล้นไหมคะ
หนูคิดแอนคิดว่าไม่นะคะแอนคิดว่าการที่เราเป็นนางงามเราเป็นผู้ผู้หญิงหรือว่าผู้นำที่มีแพลตฟอร์มที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นจากสิ่งที่เราทำเราไม่ต้องไปดีดหรือว่าไปต้องไปเอไออะอะอะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของเรา
จำเป็น
องค์กรเลือกเราเพราะว่าเราเป็นตัวของเราเอง แล้วถ้าเราไม่ได้เหมาะสมเขาก็จะไม่เลือกเราใช่ไหมคะแต่ว่าประชาชนหรือว่าคนที่ติดตามเราก็ต้องทำใจว่านี่คือคนที่จะ represent Thailand แล้วเราต้อง support เขา
เต็มสิบนะวันเนี้ยให้ตัวแทนของเราเท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก่อน เอ็ม ยู
ก่อนจะไปประกวดเนี่ย
ก่อนจะไปก่อนจะไป
ณปัจจุบัน
แอนคิดว่า เอาเป็น หกหรือเจ็ด ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ดีพอแต่ว่า space for improvement คือน้องเก่งแล้ว แต่ว่าอยากให้น้องหาจุดของตัวเองที่จะ shine ออกมา เหมือนเหมือนเขายังอยู่ใน cocoon นิดนึง แต่ว่าอยากให้เขาออกมาเป็น butterfly เลย ใช่เพราะแอนเชื่อว่ามงสามมาได้ แต่น้องต้องแบบ ต้อง fight เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเล่น ๆ เหมือนกัน แอนแอนเชื่อว่าคนเอ่อประเทศอื่นๆก็ไม่ได้มาเล่น ๆ เหมือนกัน
ดังนั้นแอนก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษา
แน่นอนค่ะแน่นอน
อะไรครับก็
สมการรอ
จริงๆสมมากเพราะรอมานานมากครับใช่ครับ
กี่กี่กี่ปีนะครับพี่
ที่เรา
ก็ตอนนี้กวินสามขวบครึ่งครับ ใช่ครับ
สามปีกว่า
ใช่ครับ
ข่าวดีนี้เราทราบนานหรือยังคะ
ก็
ข่าวดี
สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งครับ
คุณแม่นะคะคุณแม่
คุณแม่ตื่นเต้นมาก หมายถึงริต้ารู้สึกตื่นเต้นมากๆ คือ ลุ้นมากก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมจะมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ากวินจะได้มีน้องหรือเปล่าก็เหมือนลุ้นเหมือนผู้หญิงทั่วไปลุ้นเลยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่ที่เขามา
ที่ผ่านมา
ค่ะ
พยความพยายามของเราค่ะเราแบบ ทุกวิธีการเลยใช่ไหมอ่า
ก็ ทุกวิธี
งัดมาใช้หมด
ก็ทางทางทางโลกและทางธรรม
คือมีมูเหรอครับ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปบนอะไรแต่ก็คือไหว้พระขออะไรเงี้ยใช่ครับใช่ครับ
ก็จากการแบบทุกรูปแบบว่าขอ
ใช่ครับ
แล้วทำธรรมชาติแล้วก็
ใช่ครับใช่
ถาม moment พี่กรณ์ตอนรู้ตอนรู้ว่าจะอุ๊ย
ยังไงบ้าง
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจก็ดีใจนะแต่ว่าก็คือแบบว่าต้องเก็บ
ดีใจน้ำตาไหลเลยดีกว่าเอาพูดความจริงคือร้องไห้ออกมาเลย แล้วก็แบบคือกอดกันร้องไห้เลยว่าโอ๊ยดีใจมากๆ
อย่างวันที่ไปฟังผลคิดไหมคะวันเนี้ยนะวันรอบนี้น่าจะสำเร็จแหละ
ก็ลุ้นมากๆ
ก็ลุ้นใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
อันนี้ขออนุญาตถามนะคะเป็น
มีมีอาการแพ้ไหมคะ
ลิต้าก็มีค่ะ มี มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มากอะค่ะก็มีแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบอ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมึนหัวเวียนหัวแล้วก็เพลีย
แต่คนที่แพ้คือผมเองนะ
อ่า เป็นยังไงคะ
กินกินเยอะมากหิวตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบว่าแบบน้ำหนักไม่เคยถึงเจ็ดสิบตอนนี้ทะลุเจ็ดสิบไปเรียบร้อยแล้วครับใช่
เหมือน เหมือนแพ้ท้องแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ค่ะ
ครับ
เคยอยากกินอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
ไม่ได้อยากแปลกแต่เหมือนหิวตลอดเหมือนกินข้าวเสร็จแล้วผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
อ๋อซึ่งมันไม่ใช่ปกติของพี่
ใช่ใช่ครับ
จริงๆมีอ่ะอย่างเรื่องเพศอย่างเงี้ยหลายคนก็รอลุ้น
ครับ
ลุ้นตามไปด้วย
แต่อาจจะยังบอกไม่ได้แต่ว่าค่ะ
เราจริงๆเราก็ลุ้นอยู่นะอ่าเราเราก็ยังเห็นไม่ชัดเราก็ยังไม่รู้ใช่
เออ เออ ค่ะมีความคาดหวังอะไรไหมคะ
จริงๆได้หมดขอให้เป็นเด็กที่แข็งแรงก็พอครับ
ค่ะเออแต่ละคนก็อยากรอลูกสาว
ครับ
ใช่ไหมมีมีคนแบบ request เราอยากเห็นลูกสาวพี่ต้าพี่กรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงก็แล้วกันครับ
แล้วแต่ดวงโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเราก็ happy หมด
นะครับ
อ่
เลยค่ะ
แต่ว่า
า
ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือ
ธรรมชาติ
คือเรา
ธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์
แฝดหรือว่า ลูกคนที่สองหรือลูกคนทุกคนแฝดคะ อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้อยากรู้จริง
อ่ะ
ให้ให้ให้คุณแม่ตอบเลย
ให้คุณกรณ์คุณกรณ์ตอบ
ๆจะมาหนึ่งหรือมาสอง
คุณกรณ์ตอบ
ประมาณหนึ่งหรือว่าสอง
คะทีเดียว
คุณแม่ตอบเลย
คุณไม่คุณกรณ์ตอบ
โอ้ย
อันนี้คือมีพิรุธ
เรียงกันละ
ไม่คุณกรณ์ตอบเลย
ก็ก็คิดว่าน่าจะหนึ่งครับ
อ่า
ครับครับครับ
ทำไม
คุณลิต้ามีอะไรหรือเปล่า
ทำไมคุณต้องกักด้วย
เหมือนมีอะไร
คือจะบอกว่า
อ๋อ
จริงๆเราอ่า
ครั้งนี้เราปรึกษาคุณหมอแต่ว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการคุณหมอเขามาเองทำทำทำ
ค่ะ
อ่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยใช่ค่ะ
ใช่
คือตั้งใจว่าจะใช้วิธีการคุณหมอแต่ว่าบังเอิญบังเอิญเขาเลือกของเขาเองเขาจะมาเขาจะมาก่อน
แสดงว่าคุณพ่อก็
ค่ะ
อ๋อตอนแรกเรา
ยืดได้ใช่ไหมคะครั้งนี้คุณพ่อก็ยืดได้เพราะว่า
ยึดได้ครับใช่ครับ
ทำตามตัวเองนะ
ได้เครดิตพ่อได้เครดิตครับ
ไม่คือตอนแรก ตอนแรกคือเราจะปรึกษาเพื่อจะทำวิธีทางวิทยาศาสตร์เหรอครับ
มีปรึกษาแล้วเพราะว่าเราก็เตรียมตัวแล้วค่ะเพราะว่าเออถ้าเกิดไม่มาก็ด้วยอายุแล้วเราก็เตรียมตัวเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญด้วยการที่บำรุงแบบอาจจะบำรุงดีมากๆคือช่วงนั้นบำรุงดีมากๆไม่ว่าจะยาจีนไม่ว่าจะแบบคุณกรณ์
ใช่ ใช่ หลังนกกระเพาะปลาอะไรเงี้ยสารพัดทุกอย่างครับใช่ครับ
ทุกอย่างเลยค่ะคือบำรุงจริงๆอะค่ะแล้วก็ก็ยังไม่ถึงเลิกที่ที่วางไว้เลยค่ะเขามาเองค่ะเขาเขาติดเอง
ขั้นตอนปฏิบัติการนี้เราแบบยังไง บางคนไม่ใช่บางคนเขาจะนับวันไข่ออกจะแบบว่าอะไรแบบ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ไม่ไม่นับครับนับนับนับและเครียดครับปล่อยตามธรรมชาติครับ
นี้เราแบบเคร่งกันอย่างนั้นเลย
นับ นับแล้วจะเหมือนไปไปสอบจะเครียดนิดนึงครับ
อ่า
ครับ
โอ้ย
คุณกรณ์ภูมิใจไหมครับคุณกรณ์
ภูมิใจครับ
เออ
ก็คือจริงๆกวินตลกมากครับเพราะว่าตอนแรกพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็แบบค่อยบอกค่อยๆบอกเขาแบบซอฟๆอะไรเงี้ยก็ถามเขาว่ากวินอยากมีน้องไหมอะไรเงี้ยแล้วคำตอบแรกเขาบอกเขาไม่อยากมี ถามเพราะว่าอะไรบอกเขามีเพื่อนเยอะแล้ว
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าแต่ถ้ากวินมีน้องเนี่ยกวินจะมีเหมือนพี่พัดพี่พิมพ์ตัวเล็กๆเอาไหมเขาบอกอ๋องั้นเอา
อ่า
ครับใช่ครับ
เขาเหมือนยังไม่เข้าใจอะค่ะแต่
ฮะ
ค่ะ
พอบอกว่าเหมือนพี่พัดพี่พิมพ์เขาเอาเลยเพราะว่าพี่พัดพี่พิมพ์เป็นพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะเออ ไม่เอาน้องมา react กับท้องอะไรอย่างเงี้ยหรือยังครับแบบฟัง
โอ๊ยตลอดเวลาเลยค่ะตลอดเวลากวินจะแบบช่วงนี้กวินจะแบบ
โอ้
gentle แล้วก็จะมา kiss
ใช่
อืม
ตลอดเวลา kiss พุงมามีน้อง
เราจะมาคิสน้องใช่
ตัวเท่าไหร่แล้วน้องจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเขาจะเริ่มถามแล้วริต้าก็เริ่ม educate เขาเรื่องนี้ด้วยอะค่ะก็จะสอนเขาเรื่องแบบนี้ด้วยว่าน้องอยู่ในท้องนะแล้วก็มีเปิดรูปกวินตอนเด็กๆตอนที่อยู่ในท้องให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ตอนนี้ลิต้าต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็บำรุงจะบอกว่าคุณกรณ์จะแบบมีวิตามินมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็จะดูแลริต้าแบบอย่างดีมากๆเลยค่ะคุณกรณ์ก็จะ
ค่ะ
ก็คือวิตามินสามมื้อหลังอาหาร
ดูแลดี วิตามินเอ่ออาหารบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างนมเนื้อนมไข่อะค่ะคือจะมาหมดเลยแล้วก็จะจะอยากให้เมียแบบบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เมีย
ค่ะ
เออ
บำรุง
พูดได้ค่ะ
เราก็แบบเออแต่ว่าจะไม่ worry เหมือนครั้งแรกเหมือนครั้งแรกเนี่ยคุณกรณ์จะคอยประคองกังวล
ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วอย่างตัวพี่ริต้าเองรู้สึกว่ามันแบบมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะจากครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมีแต่ว่าคือความเข้าใจแล้วด้วยความที่ริต้าศึกษาใช่ไหมคะก็จะเข้าใจแล้วว่าคนท้องเนี่ยไม่ใช่คนป่วยนะสามารถทำนู่นนั่นนี่ได้โดยถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคอะไรเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแต่ก็ ระวังนิดนึงน้อยลงนิดนึงแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
ความตื่นเต้นตอนนี้มันระดับไหนคะทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
มากเลยค่ะมากๆเลยแล้วก็ คือทุกครั้งที่ไปอัลตราซาวด์ก็จะตื่นเต้นก็จะแบบหน้าเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยขอให้คนนี้หน้าเหมือนริต้า
เพราะคนแรกมันเหมือนผมดิกไปแล้ว
ใช่ก็จะตื่นเต้นนะคะใช
อ่า
เออแล้วพี่กรณ์พี่กรณ์ดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้าง
่
ก็จริงๆคือดูแลแต่สบายใจขึ้นเพราะจะบอกว่าจริงๆคนแรกเรามือใหม่ตอนกวินเนี่ยเราก็จะแบบมีความวิตกกังวลเยอะสมัยตอนกวินก็แบบขึ้นบันไดก็จะบอกเขาก้าวชิดก้าวชิดทีละข้างแต่อันนี้คนนี้เราก็จะชิลขึ้นเพราะว่าเหมือนเราผ่านมาแล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วคือไม่ได้แบบว่าอันตรายขนาดนั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วภรรยาของเราก็สตรองมาก
ใช่ครับ
สตรองค่ะ
สตรองเขาก็ออกกำอย่างเขาก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอคนคนนี้ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อย่างอย่าง อย่างช่วงที่ผ่านมาไปหลายประเทศเนาะได้คิดไหมเอ๊ะประเทศอะไรนะ
อ่า
ไม่ไม่ได้คิดครับ
สุด
เป็นน้องอะไรนะ
อะไรดีนะ
เป็นน้องอะไรดีนะ
ไม่ได้คิด
แต่ตอนนี้คิดชื่อไว้เปิดหรือยังครับ
ยังยังไม่ได้คิดชื่อเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเกิดวันอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อ
แสดงว่าต้องดูเลิกษ์ดูยาม
รอดู
ต้องมีไหม
ด้วยใช่ไหม
ใช
คะต้อง
่ค่ะ
ใช่ครับ
รอดูเพจดูอะไร
ต้องดูแต่ของตอนกวินเลยต้าก็ดูแต่ก็ไม่เกิดตรงวันนั้นก็เลยแอบห่วงนิดนึงค่ะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ใช่ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนเราไม่ได้ใช้ชื่อนั้น
เดี๋ยว ใช่